สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็มาพบกับช่วงพยากรณ์อากาศนะคะ กับดิฉันภาวินี เมมประโคน วันนี้มีผู้สื่อข่าวถึง 3 ท่าน ที่กำลังรอทำข่าวพยากรณ์อากาศให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
บริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมบริเวณประเทศจีนและประเทศโดยรอบ รวมถึงบางบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น ความชื้นต่ำ และท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศออสเตรเลียเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงบางบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนและความชื้นต่ำ มหาสมุทรอินเดียมีพายุไซโคลนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมแรง เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกประเทศญี่ปุ่น พบแนวปะทะอากาศชนิดต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดสภาพลมฟ้าอากาศดังนี้ บริเวณแนวปะทะอากาศเย็น มีลมแรงและพายุฝนฟ้าคะนอง อาจมีหิมะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลง บริเวณแนวปะทะอากาศอุ่น มีลมแรงเกิดฝนตกพรำๆ และอาจมีหยาดน้ำฟ้าชนิดอื่นๆ ตกเป็นบริเวณกว้างและระยะเวลานาน หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น บริเวณแนวปะทะอากาศรวม มีลมแรงและพายุฝนฟ้าคะนอง อาจมีหิมะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลง
ภาพลมฟ้าอากาศจากแผนที่ 2 นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมบริเวณประเทศจีนและประเทศโดยรอบ รวมถึงบางบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีความชื้นต่ำและท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศออสเตรเลียเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงบางบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนและความชื้นต่ำค่ะ มหาสมุทรอินเดียนะคะ มีพายุไซโคลนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมแรง เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นค่ะ พบแนวปะทะอากาศชนิดต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดสภาพลมฟ้าอากาศดังนี้ 1. บริเวณแนวปะทะอากาศเย็น มีลมแรงและพายุฝนฟ้าคะนอง อาจมีหิมะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงค่ะ บริเวณแนวปะทะอากาศอุ่น มีลมแรง เกิดฝนตกพรำๆ และอาจมีหยาดน้ำฟ้าชนิดต่างๆ ตกเป็นบริเวณกว้างและเป็นระยะเวลานาน หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น บริเวณแนวปะทะอากาศรวมนะคะ มีลมแรงและพายุฝนฟ้าคะนอง อาจมีหิมะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงค่ะ
พยากรณ์อากาศในแผนที่ 3 นะคะ พบหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ประเทศไทย โดยบริเวณนี้จะมีอากาศร้อนและมีความชื้นต่ำค่ะ และพบสัญลักษณ์ความกดอากาศสูงเหนือทะเลอาหรับ โดยบริเวณนี้จะมีอากาศเย็นและจะมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ ทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย จะพบฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง ส่วนทางตอนเหนือของญี่ปุ่นจะพบฝนฟ้าคะนองลมแรง และหลังจากนั้นอากาศก็จะต่ำลงค่ะ และอาจจะมีพบหิมะบางส่วนค่ะ บริเวณใกล้เคียงนะคะ พบแนวปะทะอุ่นจะมีฝนตกพรำๆหรืออาจจะพบหยาดน้ำฟ้าอื่นๆ ตกเป็นบริเวณกว้างและเป็นระยะเวลานานค่ะ และถัดขึ้นมาด้านบนจะพบแนวปะทะรวม โดยบริเวณนี้จะพบพายุฝนฟ้าคะนองและอาจจะมีหิมะตก และอุณหภูมิจะต่ำลง สุดท้ายคือแนวปะทะอากาศคงที่ มีการพาดยาวมาตั้งแต่จีนจนถึงทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น โดยบริเวณนี้จะพบท้องฟ้าโปร่ง อาจจะมีฝนตกระยะเวลานานค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสรุปผลพยากรณ์อากาศค่ะ สรุปจากแผนที่ที่1นะคะ คาดว่าเป็นฤดูหนาวค่ะ สังเกตได้จากเส้นความกดอากาศเท่าที่เป็นแนวแผ่จากประเทศจีนลงมายังประเทศไทย และสัญลักษณ์ความกดอากาศต่ำทำให้เราทราบถึงบริเวณที่มีความชื้นต่ำและความกดอากาศต่ำซึ่งทำให้อุณหภูมิจะลดต่ำลง และอาจมีหิมะ สัญลักษณ์ แนวปะทะอากาศรวมแสดงให้เห็นถึงว่าบริเวณนั้นนะคะจะมีลมแรงและพายุฝนฟ้าคะนอง และอาจทำให้เกิดหิมะเกิดขึ้นค่ะ จากแผนที่ที่2นะคะคาดว่าเป็นฤดูฝนค่ะ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ L หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศออสเตรเลียเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงบางบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดียทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีความอากาศร้อน มีความชื้นต่ำ มีพายุไซโคลนทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนฟ้าคะนองและลมแรงค่ะ ค่ะ มาถึงแผนที่ที่3แผนที่สุดท้ายนะคะ สรุปได้ว่าเป็นฤดูร้อนค่ะ สังเกตได้จากสัญลักษณ์หย่อมความกดอากาศต่ำ โดยบริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีอากาศร้อนและมีความชื้นต่ำ จะพบความกดอากาศสูงเหนือทะเลทรายอาหรับทำให้บริเวณนี้นะคะ จะมีอากาศเย็น แล้วก็มีท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ